อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็สวัสดียามเช้าท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ สำหรับใครที่กำลังขับรถอยู่ก็ขอให้ขับรถอย่างสวัสดิภาพนะคะและสำหรับใครที่กำลังฟัง Attar Radio อยู่ที่บ้านนะคะก็ขอให้วันนี้ทั้งวันนะคะเป็นวันที่ดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีวิทยุ Attar Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม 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 วันนี้นะคะพบกับรายการ Talk about tcas กับดิฉันนางสาวนูรฮานีฟา สามะค่ะ รายการ Talk about tcas เป็นรายการที่จะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับระบบการเข้ามหาลัยสมัยใหม่นะคะ ค่ะในสัปดาห์ที่แล้วนะคะทางรายการของเรานะคะได้พูดคุยแล้วก็เจาะลึกในส่วนของข้อสอบ ที แกต ไปแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่อยู่ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คงจะทราบ เป็นทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ที แกต นะคะคือข้อสอบวัดความถนัดทั่วไปสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือว่านักเรียนคนอื่นๆที่ต้องการที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งท่านผู้ฟังทุกท่านคะทุกท่านทราบไหมคะว่าข้อสอบในระบบ tcas นะคะไม่ได้มีเพียง ที แกต อย่างเดียวค่ะ แต่ข้อสอบในระบบ tcas นะคะมีอะไรบ้างวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกท่านนะคะมาเจาะลึกข้อสอบว่าระบบ tcas นะคะจะมีข้อสอบอะไรบ้างแต่ละวิชาสอบยังไงแล้วก็ข้อสอบแต่ละประเภทนะคะแต่ละส่วนเหมาะสำหรับใครบ้างค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าช่วงสาระนะคะ ในตอนนี้นะคะเรามา พักฟังเพลงกันสักครู่นะคะแล้วก็ช่วงหน้าเราเข้าสู่สาระกันค่ะ
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ Attar Radio วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส
Beragama, berilmu dan berdisiplin. จากวันนั้นถึงวันนี้ กับความทรงจำที่แสนนานสร้างความฝันให้ทุกคนนั้นมีความหมาย มุ่งมั่นสร้างสรรค์และพัฒนา เกียรติกำจรงามกระจายทั่วโลกา คืออัตตรกิยา อิสลามียา สถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม ยึดมั่นในศาสตร์เคร่งครัดต่อวินัย ใฝ่หาความรู้ Mari kita berdikari, membina generasi kemajuan, mengisi ruang keilmuan, mendidikan agama, menaburkan jasa, menemai budi. Enam puluh satu tahun usia warga kita, bersatu usaha, bersaling berbakti. Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. คืออัตตารกิยา อิสลามียาสถาบันการศึกษาที่ยิ่งใหญ่ อัตตารกิยา อิสลามียาก้าวหน้าสู่จุดหมายที่สวยงาม Ayo kita bersama memikul amanah suci demi Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah. At-Tarqiyah Islamiyah Muassasatun ta'limiyatun nazimah. At-Tarqiyah Islamiyah, advancing towards a beautiful destination.
Attar Radio โทร ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม สาม สาม
ค่ะ ก็กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะสำหรับรายการ Talk about tcas นะคะ ก็อย่างที่หนูพูดไปได้ในช่วงแรกนะคะว่าในวันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับข้อสอบทั้งหมดในระบบ tcas ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะเดี๋ยวก็ขอก็ขออนุญาตนะคะพูดถึงประเภทของข้อสอบหลักๆก่อนเลยค่ะ สำหรับข้อสอบ tcas นะคะจะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆนะคะนั่นก็คือข้อสอบ ที แกต ก็คือข้อสอบวัดความถนัดทั่วไปค่ะข้อสอบ ที แพท นะคะก็คือข้อสอบวัดความถนัดด้านวิชาชีพค่ะแล้วก็ข้อสอบ A-Level นะคะก็คือข้อสอบวัดความรู้ทางวิชาการค่ะ ส่วนแรกคือในส่วนของข้อสอบ ที แกต นะคะก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะคะว่าข้อสอบ ที แกต ก็คือข้อสอบวัดความถนัดทั่วไปค่ะมีทั้งหมดสามตอนนะคะประกอบด้วยการสื่อสารภาษาอังกฤษ การคิดอย่างมีเหตุผลแล้วก็สมรรถนะการทำงานค่ะ ซึ่งข้อสอบ ที แกต ในส่วนนี้นะคะก็คือจะสอบพร้อมกันทั้งหมดโดยการ ใช้เวลาสองชั่วโมงข้อสอบทั้งหมดสองร้อยข้อค่ะ โดยที่ ข้อสอบ ที แกต นะคะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีความสำคัญสำหรับการยื่นเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยค่ะเพราะว่าข้อสอบ ที แกต นะคะจะครอบคลุมในการยื่นทั้งรอบ portfolio รอบโควต้าแล้วก็รอบ admission ค่ะ ซึ่งในแต่ละมหาลัยต้องยื่นไหมก็ขึ้นอยู่กับระบบการรับของแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วข้อสอบในส่วนที่สองนะคะก็คือข้อสอบ ที แพท ค่ะหรือว่าข้อสอบวัดความวัดความสามารถทางวิชาชีพนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อสอบ ที แพท นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องสอบทุกคนทุกวิชานะคะ ขึ้นอยู่กับคณะที่ต้องการเข้าศึกษาค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่าคนไหนที่ต้องการเข้าศึกษาคณะที่ต้องยื่น ที แพท ก็ต้องสอบค่ะแต่ว่าสำหรับผู้ที่ไม่ได้อยากจะยื่นคณะที่รับคะแนน ที แพท ก็ไม่จำเป็นต้องสอบค่ะ โดยที่ข้อสอบ ที แพท นะคะจะแบ่งเป็นห้าด้านนะคะตาม สายการเรียนค่ะ ได้แก่อันดับแรกก็คือ ที แพท หนึ่งค่ะหรือว่าความถนัดแพทย์ หรือที่เขาเรียกกันว่าข้อสอบกสพทนั่นเองค่ะ โดยที่ข้อสอบนี้นะคะจะเหมาะสำหรับจะเป็นข้อสอบสำหรับนักเรียนที่ต้องการเข้าศึกษาต่อในสายสุขภาพค่ะ ซึ่งประกอบด้วยคณะแพทยศาสตร์คณะเภสัชศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์แล้วก็คณะสัตวแพทยศาสตร์ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า คณะอื่นๆก็อาจจะมีบ้างในสายสุขภาพที่รับข้อสอบกสพทค่ะแต่หลักๆแล้วนะคะข้อสอบ ที แพท หนึ่งนะคะจะใช้ยื่นในรอบ admission เมื่อเข้าสู่ระบบกสพทค่ะ ต่อไปนะคะข้อสอบ ที แพท สองค่ะ จะเป็นข้อสอบความถนัดทางศิลปกรรมศาสตร์ค่ะซึ่งเป็นข้อสอบวัดความถนัดนะคะสำหรับนักเรียนที่ต้องการเข้าศึกษาต่อในคณะของศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งบางมหาลัยก็อาจจะไม่ได้รับ ที แพท สองหรือว่าบางมหาลัยรับ ที แพท สองก็ขึ้นอยู่กับเกณฑ์การรับหรือว่าแนวแนวของแต่ละมหาลัยค่ะ ต่อไปนะคะ ที แพท สาม ค่ะ ก็คือความถนัดด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ แล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็คือซึ่งเป็นข้อสอบ ข้อสอบ ที แพท สาม ค่ะ เป็นข้อสอบวัดความถนัดสำหรับนักเรียนที่ต้องการศึกษาต่อในคณะวิทยาศาสตร์ในทุกสาขาทั้งวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ วิทยาศาสตร์เคมี ชีวะ ก็คือ ในคณะวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่แล้วจะรับข้อสอบนี้ค่ะ แล้วก็อีกคณะหนึ่งนะคะ ก็คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ข้อสอบ ที แพท สี่ นะคะ เป็นความถนัดทางสถาปัตยกรรมค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับนักเรียนหรือว่าเป็นข้อสอบสำหรับนักเรียนที่ต้องการศึกษาต่อในคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ ต่อไปนะคะ ที แพท ห้า ค่ะ ก็คือ ที แพท ห้า คือความถนัดทางครุศาสตร์และศึกษาศาสตร์ค่ะ นักเรียนที่ต้องการที่จะยื่นเข้าคณะที่เกี่ยวกับสายครูหรือว่าสายในการสอนนะคะ ก็ต้องสอบต้องสอบ ที แพท ห้า ค่ะ เพื่อการศึกษาการการศึกษาต่อค่ะ ซึ่ง ที แพท ห้า ก็จะมีหลายหลายส่วนให้อ่านค่ะ ซึ่งก็ต้องติดตามข่าวสารกันดูค่ะ ในส่วนข้อสอบ ที แพท นะคะ แต่ละเวลาสอบเนี่ย เวลาสอบของแต่ละ ที แพท ทั้ง ห้า part เนี่ย จะไม่ชนกันค่ะ ก็คือนักเรียนทุกคนสามารถที่จะเลือกสอบได้ตามใจ หรือว่าจะสอบทั้งหมดก็ได้ค่ะ ว่า ที แพท มีเวลากำหนดการไม่ชนกันทำให้มีเวลาในการสอบที่ค่อนข้างที่จะอิสระมากกว่าค่ะ ก็ ที แพท ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ข้อสอบประเภทสุดท้ายก็คือข้อสอบ A Level ค่ะ ซึ่ง A Level เนี่ยก็คือข้อสอบวัดความรู้ทางวิชาการค่ะ เป็นข้อสอบหลักที่รอบ Admission แล้วก็รอบโควต้านะคะ จะต้องใช้เพื่อยื่นคะแนนค่ะ ข้อสอบ A Level นะคะโครงสร้างของข้อสอบเนี่ยจะเป็นข้อสอบที่วัดความรู้จากการเรียนมัธยมปลายของเรา มันจะมี มันจะเป็นข้อสอบที่ครอบคลุมเนื้อหาตั้งแต่ม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก ของนักเรียนเลยค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ A Level เนี่ยจะจัดสอบในช่วงของเดือนมีนาคมของทุกๆปีค่ะ มาดูในส่วนของข้อสอบ A Level นะคะ ข้อสอบ A Level นะคะ มีทั้งหมด สิบ วิชาค่ะ ซึ่งก็คือคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง คณิตศาสตร์ประยุกต์สอง ซึ่งทั้งสองคณิตศาสตร์ถึงแม้ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์เหมือนกันนะคะ แต่เนื้อหาที่ออกสอบจะไม่เหมือนกันค่ะ คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งนะคะ ก็คือข้อสอบที่ครอบคลุมทั้งหมดทั้งเนื้อหาที่เป็นทั้งพื้นฐานและเพิ่มเติมค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่คณะที่เกี่ยวข้องกับสายวิทย์นะคะ จะรับคณิตศาสตร์หนึ่งกันค่ะ ในส่วนของคณิตศาสตร์ประยุกต์สองนะคะ โครงสร้างของข้อสอบจะเป็นแค่เนื้อหาพื้นฐานในหนังสือ หนังสือพื้นฐานของสสวทค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยความน่าจะเป็นหรือว่าจำนวนจริง ซึ่งข้อสอบนี้นะคะ โดยส่วนใหญ่คณะที่ไม่ได้ไปสายวิทย์มากๆ ก็คืออย่างเช่นคณะที่เกี่ยวกับสายศิลป์หรือว่าคณะศึกษาศาสตร์บางที่เนี่ยก็รับคณิตศาสตร์ประยุกต์สองค่ะ แล้วก็ข้อสอบ A-Level สารวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือจะมีวิทยาศาสตร์ประยุกต์ จะมีฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีววิทยาค่ะ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าวิทยาศาสตร์ประยุกต์คืออะไร วิทยาศาสตร์ประยุกต์ก็คือวิทยาวิชาวิทยาศาสตร์ที่เน้นการนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตอะค่ะ โดยที่ในในโครงสร้างข้อสอบนะคะ จะเป็นเชิงสถานการณ์จริงในชีวิตจริงให้ให้คิดแล้วก็ให้คิดวิเคราะห์ค่ะ แล้วก็จะมีข้อสอบภาษาไทยนะคะ ข้อสอบสังคมศึกษา แล้วก็สุดท้ายนะคะ ข้อสอบภาษาต่างประเทศค่ะ ซึ่งข้อสอบภาษาต่างประเทศนะคะ จะประกอบไปด้วยเจ็ดภาษาค่ะ ได้แก่ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาสเปน ภาษาเกาหลี แล้วก็ภาษาบาลีค่ะ ซึ่งข้อสอบภาษาต่างประเทศนะคะ สามารถที่จะเลือกสอบได้แค่ภาษาเดียว เนื่องจากว่าในส่วนของการสอบกำหนดการสอบของวิชาภาษาต่างประเทศนะคะ จะถือเป็นวิชาเดียวกันนะคะ จะจัดสอบพร้อมกัน ซึ่งผู้เรียนก็ต้องเลือกแค่วิชาเดียวในการเข้าสอบค่ะ ในส่วนของกำหนดการทั้งสิบวิชานะคะ จะไม่ชนกันหรือว่าผู้เรียนนะคะ ผู้ที่เข้าสอบนะคะ จะสามารถที่จะเลือกสอบทุกวิชาเลยก็ได้ทั้งสิบวิชาค่ะ ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วสำหรับข้อสอบส่วนของ ที แพท แล้วก็ A-Level นะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะ ก็จบกันแค่นี้ก็ฝากฟังเพลงกันสักครู่ค่ะ แล้วก็ช่วงหน้านะคะ เรามาเจอกันค่ะ
Attar Radio โทร ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม สาม สาม
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณตราบนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ข้าพระเจ้า คณะผู้บริหารและทีมงาน สถานีวิทยุ Attar Radio เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส
ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทอง ลองกองหอมหวาน คุณกำลังฟัง สถานีวิทยุ Attar Radio วิทยุเพื่อการศึกษาของชาวนราธิวาส เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่ เมกะเฮิรตซ์ คลื่นความรู้คู่คุณธรรม รับความสุขทั้งครอบครัว โทรมาได้ที่ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สอง หนึ่ง สาม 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 หรือทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อัตตันเรดิโอ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะสำหรับรายการ Talk about tcas นะคะ ในช่วงนี้นะคะ หนูจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการยื่นคะแนนค่ะ หรือว่าการสอบว่าแต่ละคณะแต่ละสาขาต้องสอบอะไรบ้างค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าในแถวภูมิภาคเราในแถวจังหวัดนราธิวาสนะคะ โดยหลักโดยหลักๆแล้วนะคะ ผู้ปกครองท่านก็คงจะเน้นในส่วนของสายแพทย์นะคะ สายสุขภาพค่ะ ซึ่งสายสุขภาพต้องยื่นสอบอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของสายสุขภาพนะคะ จะประกอบไปด้วย สอง ระดับคณะหลักๆค่ะ ลำดับแรกก็คือคณะที่ต้องใช้กสพทในการยื่นสอบค่ะ ก็คือคณะแพทยศาสตร์ เภสัชศาสตร์ ทันตแพทยศาสตร์ แล้วก็สัตวแพทยศาสตร์ค่ะ ซึ่งในคณะส่วนนี้นะคะ ถ้าสอบในยื่นสอบในระบบกสพทนะคะ จะต้องสอบหลักๆเลยก็คือ ที แพท หนึ่ง ค่ะ ที แพท หนึ่ง แล้วจะต้องสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่ง แล้วก็สารวิทยาศาสตร์ทั้งหมดก็คือฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยาค่ะ แล้วก็จะต้องสอบภาษาไทย สังคมศึกษา แล้วก็อังกฤษค่ะ ซึ่งก็คือต้องสอบทั้งหมด เจ็ด วิชาเพื่อที่จะยื่นคะแนนกสพทค่ะ แต่ถ้าหากว่าสอบแบบรับตรงที่ไม่ต้องผ่านกสพท เกณฑ์การยื่นก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งแต่ละมหาวิทยาลัยมีเกณฑ์การยื่นที่แตกต่างกัน โดยที่หลักๆแล้วนะคะ จะต้องใช้ ที แกต และจะต้องใช้ A-Level ฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะ แล้วก็คณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งค่ะ และในส่วนของสายวิชาชีพครูนะคะ โดยทั่วไปแล้วจะต้องใช้ ที แกต นะคะ แล้วก็ ที แพท ห้า ค่ะ และ A-Level นะคะ ขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยกำหนดค่ะ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันดีว่า ที แกต ที แพท และ A-Level เป็นข้อสอบในระบบ tcas นะคะ เพราะฉะนั้น การที่จะสอบแต่ละวิชานะคะ ก็ต้องศึกษาข้อมูลของแต่ละมหาวิทยาลัยที่ต้องการเข้านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ต้องการเข้าก็สามารถติดตามข่าวสารหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มาย tcas ดอท คอม ค่ะ แล้วก็ทางติดตามไทม์ไลน์ได้ทางแฟนเพจของ MyTCAS ค่ะ ก็สำหรับรายการ Talk about tcas ในส่วนในส่วนของสาระเนื้อหานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดของรายการนะคะ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระราชกรณียกิจนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ วันนี้หนูจึงจะมาพูดถึงหนึ่งในพระราชพระราชกรณียกิจนะคะ ของพระองค์ท่านค่ะ นั่นก็คือโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้คนกับป่าเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างราบรื่นและยั่งยืนค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะ เริ่มต้นจากสายพระเนตรอันยาวไกลของพระองค์ท่านนะคะ ที่ทรงเล็งเห็นปัญหาความขัดแย้งระหว่างการดำรงชีวิตของราษฎร กับการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ค่ะ พระองค์ท่านจึงมีแนวคิด ซึ่งแนวคิดหลักของพระองค์ท่านนะคะ ก็คือการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุค่ะ ซึ่งพระองค์ท่านนะคะ จะทรงให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ แล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตบริเวณป่าไม้ค่ะ โดยการให้ที่อยู่ที่ให้ที่อยู่อาศัยที่แน่นอนค่ะ แล้วก็มีที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง แล้วก็มีอาชีพเสริมเพื่อเพื่อให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำลายป่าและทำให้อนุรักษ์ป่าไม้ได้อีกค่ะ เป็นยังไงกันคะสำหรับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับเมืองไทยมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ก็สำหรับรายการ Talk about tcas ในวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณผู้ผู้อำนวยการสถานี ดรไพศาลตอยิบนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมเสียงที่คอยอำนวยความสะดวกในการจัดรายการให้อยู่ในตอนนี้ค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถพบกับรายการ Talk about tcas ได้ในทุกวันอาทิตย์ เวลา เจ็ดโมงห้าสิบ เป็นต้นไปค่ะ แล้วก็สำหรับเนื้อหาหรือว่าข่าวสารที่หนูนำมาพูดในวันนี้นะคะ ทุกท่านก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท มาย tcas ดอท คอม หรือว่าในเพจของเด็กดีค่ะ ก็สำหรับรายการ Talk about tcas ในวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์